จุดตรวจจุดสกัดตอนนี้ก็เซ็ตซีโร่
เซ็ตซีโร่ตั้งด่านได้ใจประชาชนจริงๆ สาธุ สาธุ ผบ.ตร.คนใหม่ ประกาศลั่น หยุดตั้งจุดสกัดตั้งด่านทั่วประเทศไทย เราประชาชนตาดำๆก็จะคอยดูว่าคำสั่งของท่านจะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน จะจริงหรือหยุดตั้งด่าน หยุดได้กี่วัน หยุดได้กี่เดือน เราก็จะคอยดู เพราะว่ามีปัญหาในการตั้งด่านแล้วประชาชนก็รายงานไปมั้ง ท่านก็จะติดกล้องวงจรปิด ห้าพัน ตัวนะครับ ตรงที่จุดสำคัญ ประมาณนั้น ขอให้ท่านจงเจริญ เพราะว่าบางทีการตั้งด่านมันทำให้รถติดก็มี แต่ก็เป็นผลดีถ้าปฏิบัติหน้าที่อย่างที่ประชาชนต้องการ แต่ส่วนมากเห็นในคลิปส่วนมากจะทะเลาะกัน ท่านประกาศว่าท่านไม่ยอมที่จะให้สายตรวจสองคนไปตรวจวัดแอลกอฮอล์ประชาชนกลางถนน ท่านผบ.ตร.คนนี้ได้ใจประชาชนไปเต็มๆที่ท่านสั่งเซ็ตซีโร่หยุดตั้งด่าน ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรือง ขอให้ลูกน้องรักท่านมากๆ ผมนี่ก็ได้ใจอีกคนหนึ่งที่ชอบท่าน คงจะเห็นปัญหาเห็นเหตุการณ์มาบ้างกะมัง ท่านถึงเอาจุดนี้มา ขอให้ท่านผบ.ของผมจงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานด้วยใจรักและเคารพคำพูดของท่านผบ.ตร.คนใหม่ สาธุ สาธุ สาธุ
ทำยังไงให้ประชาชนเข้าใจว่าสิทธิของเขาคืออะไรบ้างเวลาเขาเจอด่านตรวจ ยกตัวอย่างเช่น ผมคิดว่าเราไม่ควรยอมให้ตำรวจสายตรวจสองคนจับคนตรวจปัสสาวะกลางถนน มันไม่ควรเป็นแบบนั้น ถ้าเห็นว่าเขาควรจะต้องถูกตรวจก็ต้องพาไปตรวจที่โรงพักด่านไหนที่เป็นด่านที่ถูกต้องถาวรจริงๆหรือจุดตรวจจุดสกัดไหนประชาชนควรจะต้องรู้ว่าขั้นตอนการเข้าสู่กระบวนการถูกตรวจสอบเป็นอย่างไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรที่เป็นตัวมั่นใจว่าเขาไม่ถูกโกงถ้าเรายังทำอย่างนี้ไม่ได้เราก็ยังไม่ทำเพราะฉะนั้น จุดตรวจจุดสกัด ตอนนี้ก็เซ็ตซีโร่
ขอสดุดีท่านผบ.ตร.คนใหม่นะครับ ที่ท่านได้ใจประชาชนจริงๆ ขอบคุณท่านเหมือนสวรรค์ส่งท่านลงมาโปรดชาวบ้านตาดำๆ ที่รู้เห็นปัญหา ที่ชาวบ้านเรียกร้องอยากได้ ไม่ต้องเอาเยอะแค่นี้ก็พอแล้ว ท่านช่างรู้ใจชาวบ้าน เอาใจไปเลยท่านผบ.
ตร
ขอให้ท่านจงเจริญ